ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 1 บอกว่าอย่าพิพากษา แล้วถ้าเราเห็นคนอื่นทำไม่ถูกต้อง เราไปบอกเขาได้ไหมมันจะถือว่าเป็นการพิพากษาหรือเปล่า จะแยกแยะได้อย่างไรว่าอะไรคือการไปพิพากษาคนอื่นแล้วก็อะไรไม่ใช่ ในการเข้าใจพระคัมภีร์เหมือนกับทุกครั้ง เราต้องดูบริบทของพระคัมภีร์ว่าตอนนั้นเนี่ยผู้พูดหรือผู้ที่กล่าวถึงหรือเนื้อหามันกำลังเกี่ยวข้องกับอะไร ตอนนี้พระเยซูพูดถึงการพิพากษาในมัทธิวบทที่ 7 นี้หมายถึงการกล่าวโทษ การตำหนิ การดูถูกคนอื่น คิดว่าฉันดีเธอผิดเธอไม่ถูกอะไรต่างๆเนี่ยแบบเนี้ยพระเยซูบอกว่าอย่าไปทำแบบนั้น ขณะเดียวกันพระคัมภีร์ตอนอื่นๆ เมื่อเราจะทำความเข้าใจพระคัมภีร์มันก็ต้องเป็นอย่างนี้คือว่าเราดูบริบทของตอนนี้ แล้วขณะเดียวกันเราดูภาพรวมในพระคัมภีร์ตอนอื่นๆ พูดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ จะทำให้เราเข้าใจอย่างสมดุล ในพระคัมภีร์ตอนอื่นๆ อย่างเช่น ในกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 1 บอกว่าพี่น้องทั้งหลายถ้าผู้ใดผิดพลาดพลั้งบาปไปเราพบว่าผู้ใดทำผิดทำไม่ถูกต้อง เราผู้ที่อยู่ในฝ่ายวิญญาณให้ช่วยเขาด้วยใจอ่อนสุภาพ แล้วก็พระคัมภีร์ตอนอื่นๆก็แบบนี้เหมือนกันก็คือว่าเมื่อเจอพี่น้องทำผิดให้ช่วยเขากลับใจจากบาปอะไรนะช่วยเตือนสติเขาเตือนด้วยความรัก แสดงว่าในพระคัมภีร์เนี่ยก็สอนให้เราเตือนเมื่อพบกับพี่น้องที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องพี่น้องทำผิดเดินหลงไปจากทางของพระเจ้าหรือทำสิ่งชั่วร้าย เราควรจะเตือนเขา แต่ในมัทธิวบทที่ 7 ในบริบทจะหมายถึงว่าเราไม่ควรไปต่อว่าตำหนิเขาในมุมมองที่เขาคิดไม่เหมือนกับเรา หรือว่าคิดว่าเราดีกว่าเขา แกเนี่ยทำไม่ถูกต้องแกเนี่ยแย่ ดังนั้นเมื่อพี่น้องทำผิดเราควรตักเตือน แต่ขณะเดียวกันต้องระวังท่าทีในจิตใจของเรา ที่จะไม่มีท่าทีแห่งความเย่อหยิ่งยโส ที่คิดว่าฉันดีกว่าเธอ ดังนั้นฉันก็เลยมาว่าเธอหรือตำหนิเธอ การพิพากษาในมัทธิวบทที่ 7 จึงไม่ได้หมายถึงการเตือนสติให้กลับใจ แต่หมายถึงการซ้ำเติม การต่อว่าการดูถูกการตำหนิ ซึ่งเราไม่สมควรทำเช่นนั้นครับ สรุปว่าเมื่อพบพี่น้องคนหนึ่งคนใดทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราผู้อยู่ฝ่ายวิญญาณควรอธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาความเข้าใจให้กับเราทานโอกาสจังหวะให้กับเราว่า เราจะสามารถช่วยเขาเตือนเขาแนะนำเขาหรือหยุดยั้งเขาไม่ให้เขาเดินไปในทางที่ไม่ถูกต้องได้อย่างไร อย่างไรก็ดีเมื่อจะแนะนำจะเตือนนะครับ ก็ต้องดูจังหวะดูเวลาการเตือนที่ดีที่เหมาะสม แต่ไปไม่ถูกเวลามันก็อาจจะไม่สร้างประโยชน์กับเขา แล้วก็ประโยชน์กับเราเองด้วยอาจจะเกิดความบาดหมาง ตัวเขาเองก็ไม่กลับใจไม่เปลี่ยนแปลง ก็ต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้านะครับ ว่าจะเตือนอย่างไรดี แต่เมื่อเตือนต้องไม่เตือนด้วยท่าทีว่าฉันเนี่ยดีกว่าเธอ ฉันมาตำหนิมาต่อว่าเธอ แต่ว่าเตือนด้วยความรักความปรารถนาดี ให้เขาอยากที่จะกลับใจใหม่เดินในทางที่ถูกต้องครับ